โอ้โหจบเลย จบเลยตาแล้ว ไอ้เหี้ย อ๋อ มีเชิงบ้านมึงแตกแล้วนะเพื่อน บ้านมึงแตกนะ <laughs> บ้านมึงแตก บ้านแตก ดีดีดีทำงานเป็นทีมไว้ อะไรกันเนี่ย <laughs> ขอบใจมากไอ้หนูทำงานเป็นทีมไว้ อ๋อยังไม่ตายอีกเหรอนะฮะ เรียบร้อย หาอีกแล้วหาจังเลยชอบให้กูหาอยู่เรื่อยอยู่ไหนเนี่ยฮะ อ๋อไอ้ของ drop ด้วยเว้ยตรงกลางเกี่ยว เดี๋ยว สีเหลืองยังไม่แตกเหรอ โอเคได้ เดี๋ยวไปหานะเพื่อน อย่าวิ่งตามกูมาด้วยนะ อย่าวิ่งตามกูมาเข้าใจไหม เฮ้ยโหมีวิธีที่ไวกว่านั้นครับ เราจะไปทำไมเดินทางกันเปล่าๆเนี่ยฮะ นี่ไงนะ วิ่งมาทางนี้โอ้โหเฮียบ้านแม่งพังยากสัตว์ ไม่เลยเราใช้ TNT เอ้าไม่มาปกป้องบ้านมึงหน่อยอะฮะ อะไรกันเนี่ยเฮ้ย บ้านมึงทั้งอันแม่งไม่ปกป้องอะไรวะ อยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ยเมื่อกี้วิ่งหนีมาตรงนี้ใช่ไหมนะน้องหนู อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอ๋อ โอ้โหไปไหนมาไปไหนมา อ๋อเชี่ยเพื่อนกูไปนู่นเลยเฮ้ย อ่ะเรียบร้อยเอามาอีกทีมละมาจัง โอ้โหเชี่ยแม่งเล่นแรงว่ะเฮ้ยเล่นแรงไปเปล่าเฮ้ย เล่นแรงไปเปล่า โอ้ไม่ เอฟทองด่วนเลย โอ้ชิต โอ้ อ้าวเรียบร้อยบ้านแตก เรียบร้อยอ่ะโอเคอยู่ข้างบนคนหนึ่ง <laughs> ตายอยู่ไหนวะอควาแตกยังไม่แตกเอ้ยไปทางนี้ได้นี่เยี่ยมไปเลยล่ะอ๋อ โอ้โห แม่ชอบแมปนี้จริงๆทำไมมันไวขนาดนี้เนี่ย โอ้อ๋อไม่รู้ตัวด้วย แจ่มเลยครับ โอ้โหหล่าเริงเลยจริงๆพังเตียง โอ้ พังก่อน อ๋อโอเคสีเหลือง What the f โอเคสีเรดสีเรด โอเคสีเรดพัง สีข้างๆไม่มี โอเคบล็อกพอ TNT โอ้ยเฉียดหน้าก็ไปนิดเดียวอุ้ยไฟติดคู่เลย ตายหนึ่งตัว เก็บของไปก็ไม่ได้ใช้แล้วลูก โอ้โหกำลังบวกเว้ยโนเนียเว้ยโนเนียเว้ย พี่มาหาแล้วไอ้น้อง หวัดดี อ่ะ เดี๋ยวกูจะขดสองข้อกลับบ้านให้ละกันนี่ไงล่ะล่วงลงไป เรียบร้อย สีชมพูกำลังสู้กับสีขาวสีขาวกำลังสู้ช่วยสีไหนดีเนี่ยฮะ สีนี้ก็น่าไปสีนู้นก็น่าไปโอ้ยน่าไปทุกสีเลยโว้ย อะ เรียบร้อยครับเรียบร้อยเอ้า ชื่อบ้านแตกแล้วเหรอ อีกแล้วแตกอีกแล้วบ้านกูแม่งกันบ้านกากเดี๋ยวกูต้องลงโทษเพื่อนซะหน่อยแล้วล่ะ บทลงโทษเพื่อนนะเข้าใจไหม มึงต้องโดนกูสตีฟเวน ตอนนี้ขอฆ่าคนก่อนนะ ขอบใจมากที่หล่นลงไปนะ เยี่ยมไอ้หนูหล่นลงไปซะ บ้านแตกแล้วไอ้หนู